อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ ซี บี ดี ซี นะของแต่ละประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน รัสเซียนะครับ รวมไปถึง Bitcoin Cryptocurrency นะครับ ที่มีตัวเลขการสะสมของรายย่อยมากขึ้นนะ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา และอยากดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนจะเริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับใน week นี้นะ แล้วก็ในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยก็เพิ่งปิดภาพ week ลงไปนะครับ ก็ดูการ rebound ครั้งนี้ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะใน week นี้นะครับ ต้องรอดูว่าอาทิตย์นี้จะทำการเบรกหลุดหรือเปล่านะครับแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับที่เราเคยตีไว้นะครับ หรือว่าแถวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับที่เป็นตัวรับแนวแนวรับนะที่มีนัยสำคัญนะครับ ก็ต้องรอดูนะฮะคราวนี้ในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็มีการเทขายลงมานะเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ Bitcoin ได้ขึ้นไปแตะแถวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะแถวนี้นะครับที่เราได้มีการตีแนวต้านไว้นะครับ ก็เหมือนจะขึ้นไปแตะแถวๆประมาณนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีการเทขายลงมานะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ โดยประมาณนะครับ ในตัวไฮเก่าของเขานะ ไฮเก่าที่เคยขึ้นไปนะครับแถวๆช่วงประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการขึ้นไปทดสอบนะในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงทีนึง แล้วก็ โดนเทขายลงมานะครับ คราวนี้เราต้องดูว่าแถวๆแนวรับประมาณ สองหมื่น นิดๆตรงนี้นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย ตรงนี้ จะเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าเกิดเอาอยู่เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ แล้วก็รวบรวมกำลังเพื่อที่จะขึ้นต่อนะ แต่ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยก็จะมีการเบรกลงไปนะ ซึ่ง position ของเราเนี่ยน่าจะมีการปรับลด position ลงนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับในการเทรดลงนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตลาด บิตคอยน์เทียบกับเงินบาทบ้าง ก็กราฟใกล้ๆกันเลย ทรงเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย น่าจะไม่มีการขยับอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะ เอาคอยตัวอื่นเนี่ยที่ดูมี performance ค่อนข้างดีเลย ก็จะมีอย่างโซนะ โซในภาพ day เนี่ยมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะกว่า Bitcoin แล้วก็เอาคอยตัวอื่นนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Sand นะ Sand ก็จะเป็นเหรียญในฝั่งของ Metaverse นะ อีกหนึ่งอันนะครับที่ มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆที่เทรดกันอยู่ก็วางความเสี่ยงดีๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็พยายามลดความเสี่ยงลด position กันบ้างนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะครับ เช้านี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือจะเป็นของทางฝั่ง ซี บี ดี ซี กัน ถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ในฝั่งของข่าว Traditional Market นะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยที่เราจะมาคุยก็คือทางจีนนะครับ เขาได้มีการ create นะ ตัวหยวนนะครับ ที่เป็น Reserve Pool นะครับ แล้วก็เป็น Digital หยวนด้วยนะ กับทาง บี ไอ เอส นะครับ ซึ่งมีประเทศอื่นๆรวมอยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขยับดูด้านล่างนะฮะ ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่า People Bank of China นะครับหรือว่าตัวย่อ พี บี โอ ซี นะได้มีการ create หยวน Reserve นะครับที่เป็น Pool Reserve นะครับกับทาง Bank of International Settlement นะครับหรือว่า บี ไอ เอส นะครับแล้วก็มีประเทศอื่นๆอีกห้าประเทศนะครับรวมอยู่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นมาเลนะครับอินโดนีเซียฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ชิลีนะครับซึ่งการ set up ครั้งนี้ Reserve ครั้งนี้ก็ยอดเงินนะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้า billion หยวนนะครับ สิบห้าพันล้านดอลลาร์หยวน สิบห้าพันล้านหยวนอ่ะโอเคนะครับโอเคตัวเงินอันนี้ที่เขา set up ขึ้นมาเนาะก็เพื่อที่จะทำการลองและลอง test สำหรับตัวหยวนดิจิทัลนะครับแล้วก็ในเรื่องการปล่อยกู้ด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันว่าสภาพเศรษฐกิจนะครับในประเทศจีนเนี่ยสำหรับการใช้ดิจิทัลหยวนเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะโอเคคราวนี้ เรามาดูกันในฝั่งของรัสเซียกันบ้างนะว่ารัสเซียเนี่ยตอนนี้ ได้มีการผิดนัดชำระหนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้ เขาก็ได้มีการออกมาพูดนะว่ารัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะมีการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมาหลายครั้งละนะครับแต่ยังไม่เป็นทางการเนาะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เขามีการผิดนัดนะครับก็อาจจะต้องมารอดูกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการเขาเรียกว่าคว่ำบาตรที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอ่าการซื้อขายน้ำมันนะที่ต้องจ่ายเป็นรูเบิลอะไรเงี้ยนะครับก็จะน่าจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของปูตินเนี่ยมันมีตัวเลขอันนึงนะหลังจากที่ได้มีการแบนเรื่องก๊าซนะครับก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะครับกับฝั่งของยุโรปนะ ตอนนี้ตัวเลขการ เขาเรียกว่า store ก็คือการแบบกักเก็บหรือว่าน้ำมันสำรองเนี่ยในเยอรมนีเนี่ยมัน drop นะครับ drop ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละแล้วก็มีผลกระทบกับทางยุโรปเนี่ยมากกว่า สิบสอง ประเทศเลยตอนนี้นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเขาได้มาพูดนะว่ามันน่าจะมีผลกระทบต่อตลาดโลกด้วยหลังจากนี้เพราะว่าน่าจะมีการแย่งซื้อของสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันของกินนะครับที่มันขาดแคลนอยู่ในฝั่งยุโรปเนี่ยจากตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระดับราคาของสินค้าเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้แล้วก็มีภาวะของเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของ Bank of Russia เนี่ยนะครับหรือว่าทางรัสเซียเนี่ยเขาได้มีการ set up นะฝั่งของ Digital Ruble Project นะครับขึ้นมานะเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ขึ้นมาทดลองแล้วก็ test นะครับคราวนี้ตัว deadline นะครับที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีการ set up ขึ้นมาละตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยน่าจะได้มีการ test กันนะครับแล้วก็เรื่อง roadmap เนี่ย น่าจะมีการเริ่มนะครับตั้งแต่ช่วงเดือน สองพันยี่สิบสาม สิ้นปีนะฮะก็น่าสนใจเลยน่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันว่าการ ปรับกลยุทธ์นะครับของฝั่งของรัสเซียเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะฮะโอเค คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างเนาะทั้งหมดเนี่ยว่าวันนี้เขามีการอัปเดตเนาะตัว Watchlist นะครับในอาทิตย์ยังไงบ้างนะสำหรับทางฝั่งของ Cointelegraph นะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เอ่อ Uni เอ็ก แอล เอ็ม นะครับแล้วก็เหรียญพวกนี้ที่เขาเอามาดูเอามาให้ดูน่าจะเป็นเหรียญที่มี performance ค่อนข้างดีเลยนะครับตอนนี้ Bitcoin อี ที เอช นะก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆก็ ยู เอส ที กับ ยู เอส ดี ซี เนี่ย ก็ใกล้ๆกันนะครับ ยู เอส ดี ที กับ ยู เอส ดี ซี นะฮะ ขยับลงมานะครับในฝั่งของ Bitcoin นะ Bitcoin ก็มีการปรับตัวของราคาที่ยัง ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับในการปรับตัวขึ้นหรือว่าการกลับตัวนะครับก็ต้องรอดูกันไปนะในฝั่งของ Bitcoin ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยมีการกลับตัวขึ้นมาละนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการเทขายลงมานิดนึงนะลงมาในโซน สองหมื่นหนึ่งพัน ละนะครับก็ต้องรอดูว่าตัว engulfing ในภาพสี่โมงเนี่ยมีนัยสำคัญไหมนะฮะ ในฝั่งของ Uni นะครับ Uni เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่หลายๆคนได้เข้าไปลงทุนในฝั่ง DeFi นะครับก่อนหน้านี้นะครับเป็นกระแสค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับตัว Uniswap นะครับพวกนี้ที่เข้าไปใช้กันตอนนี้ก็มีการกลับตัวของตัวราคาขึ้นมานะขึ้นมายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ นะครับที่เหมือนเริ่มตัดขึ้นมานะครับในฝั่งของ Uni ในภาพสี่โมงก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เอ็ก แอล เอ็ม นะครับ เอ็ก แอล เอ็ม เนี่ยก็ดูเหมือนมีสัญญาณกลับตัวนะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ดูเหมือนจะเป็น Divergence แล้วก็เขาบอกว่ามันมีแนวต้านแถวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับที่ต้องระมัดระวังในการ rebound ครั้งนี้นะครับต้องรอดูว่ามันจะเบรกจริงๆหรือเปล่านะครับในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีลักษณะของ up trend นะครับที่เป็น trend line เกิดขึ้นอยู่นะก็ห้ามหลุดแถวๆนี้นะครับสำหรับใครที่เข้าไปเทรดเข้าไปสนใจตัว เอ็ก แอล เอ็ม อยู่ นะฮะ สำหรับ ตัวนี้ ที เอช อี ที เอ นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เทรดตัวนี้เหมือนกันไม่ไม่ไม่ค่อยรู้มันคืออะไรแต่เขาบอกว่ามีการเบรกของตัวราคาขึ้นมานะแล้วก็มีการตัดของเส้น เอ็ม เอ เกิดขึ้นละนะครับก็ไปลองดูกันนะครับ เอช เอ็น ที นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยวิ่งอยู่ในกรอบนะครับที่เป็น trend line เนาะแล้วก็มี support line ด้านล่างนะครับแล้วก็ resistance ที่อยู่ด้านบนนะครับแถวประมาณ สิบสอง ดอลนะสิบเอ็ด ดอลนะครับก็ไปลองดูกันอีกหนึ่งตัวนะฮะโอเคคราวนี้เรามาดูกันถึงตัวเลขนะของ นักลงทุนรายย่อยนะครับที่เขาพูดถึงการสะสม หนึ่ง บี ที ซี นะในเรื่องการเป็นความฝันในการสะสม หนึ่ง บี ที ซี ให้ได้นะสำหรับต่อหนึ่งคนอะไรเงี้ยนะครับในช่วงระดับราคาตรงนี้เป็นราคาที่น่าสนใจแล้วก็มีคนที่สามารถ achieve มันหรือว่าสามารถทำมันสำเร็จได้นะครับเขาบอกว่าเนี่ย finally ละสามารถ สะสมหนึ่ง Bitcoin ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเนี้ยรายย่อยหลายๆคนนะครับก็ มีตัวเลขนะที่รายย่อยเข้าไปสะสมนะครับในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะหลังจากนี้นะแล้วก็ตัวกราฟด้วยนะครับที่เขาบอกบอกว่าราคามัน drop ลงมาประมาณนี้ก็มีคนเข้าไป พร้อมที่จะเก็บให้ครบหนึ่ง Bitcoin นะครับ address ในการสะสมหนึ่ง Bitcoin เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับตัว Data นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบออมอยู่แล้วนะครับสำหรับ Bitcoin ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับคราวนี้ข่าวสุดท้ายนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทาง Bank of France นะครับหรือว่าฝรั่งเศสนั่นเองนะครับได้มีการโชว์นะถึงตัวเลขนะครับสำหรับคนที่เชื่อมั่นนะครับในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ทาง Central Bank ของฝรั่งเศสเนี่ย เหมือนจะมีการสนับสนุนนะทางฝั่งคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับหลังจากนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่คนเชื่อมั่นนะก็คือทางฝั่งของ inflation ที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้คนสนใจทางด้านคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะที่เรามาสรุปให้กับเพื่อนๆวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ ซี บี ดี ซี นะของแต่ละประเทศนะครับที่มีการวาง roadmap แล้วก็วางแผนในการพัฒนาโปรเจกต์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับรวมไปถึงฝั่งของฝรั่งเศสด้วยที่ให้การสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับหลังจากผู้คนเข้ามาสนใจกันนะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ